มาเฮ็ดข้าวต้มมัดกันจ้า ข้าว 1 กิโล ซาวน้ำแล้วเรียบร้อย ให้สะเด็ดน้ำ ตามด้วยกะทิหนึ่งกระป๋อง น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วแช่น้ำทั้งคืน มักถั่วกะใส่ถั่ว ใส่ถั่วดินก็ได้เด้อจ้า หรือถั่วดำก็ได้ กล้วยตัดชิ้นประมาณนี้ล่ะจ้า ผู้ใดมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจชอบจ้า หั่นได้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาห่อกัน นำใบตองไปตัดเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า ตอนห่อให้เอาทางสีเขียวขึ้นเด้อจ้า แล้วก็ตักข้าวใส่หนึ่งช้อน ตามด้วยกล้วย แล้วก็ข้าวทับอีกรอบจ้า มาห่อข้าวต้มนำกันเด้อจ้า พับม้วนม้วนเข้า แล้วก็พับอีกฝั่ง พับขึ้น แล้วก็เอามือเฮ็ดเข้าไปเป็นเหลี่ยม แล้วก็พับลงมา แล้วก็เปลี่ยนอีกข้างมาเฮ็ดแบบเดียวกันนะจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้า ลูกชายมักกินข้าวต้มมัด ของแม่ใส่ถั่ว ของลูกใส่กล้วย พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มามัดจ้า บ่มีตอก เราก็ใส่เชือกฟางเอา ก็ตัดให้มันได้สองรอบจ้า ม้วน ม้วนเข้ากันให้มันได้สองรอบ แล้วก็มามัด วิธีมัดก็ตามภาพเลยเด้อจ้า สำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็น ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ว่ากันเนาะจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ถ้ามีกล้วยสุกอยู่ว่างๆ ก็มาห่อข้าวต้มไว้กินกันเด้อจ้า เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้า ขออนุญาตห่อข้าวต้มแล้วก็มัดให้เสร็จก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ได้หลายมัดอยู่ แล้วก็เอาไปตั้งหม้อตั้งไฟต้มจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า